สำหรับบ้านที่เลี้ยงน้องหมานะคะ มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังมากเลยคือเรื่องของยุง เวลาที่เราพาเด็กๆออกมาเล่นนอกบ้านเนี่ย ยุงเป็นตัวปัญหามากเลยที่อาจจะกัดหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยุงเนี่ยเป็นพาหะที่จะทำให้เกิดโรคพยาธิหนอนหัวใจได้ และโรคนี้มันทำให้ น้องหมาเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ อันนึงที่อยากจะแนะนำสำหรับตัวเองเลยที่ได้ลองใช้เลยก็คือผลิตภัณฑ์ไล่ยุง ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Thermacell นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ไล่ยุงที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาจากหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก แล้วก็รวมทั้งในประเทศไทยด้วย ว่ามีความปลอดภัยสำหรับคนแล้วก็น้องหมานะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะมั่นใจได้เวลาที่เราพาหมาออกมาเล่นนอกบ้านในเวลาดึก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถที่จะไล่ยุงได้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็หมดกังวลกับเรื่องปัญหาของยุงได้นะคะ วิธีการใช้ก็ง่าย ๆนะคะ ในชุดนี้เขาก็จะมีเป็นแก๊ส ขนาดกระทัดรัดนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีเป็นแผ่นกันยุง วิธีใช้ก็คือว่าให้เอาตลับแก๊สเนี่ยนะคะ เสียบเข้าไปข้างใน ใส่เข้าไป แล้วก็เอาแผ่นกันยุงอันนี้นะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็บิดมาที่ปุ่มสตาร์ทนะคะ ให้เครื่องทำงาน สังเกตว่าตรงรูนี้จะเห็นมีแสงสีส้มโผล่ขึ้นมานะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ตั้งเอาไว้ใกล้ๆกับตัวเรานะคะ ที่น้องอยู่